เอาละวิดีโอนี้อยู่ใน construction simulator นะครับจะอยู่ครับ คุณผู้ชมดูมุมซ้ายบนนี่ครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นครับ แน่นอนครับว่าวิดีโอนี้ ต้องเสร็จครับผมและแน่นอนครับว่า เจ ซี บี ไม่ได้มางานนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า งานขุดน่าถ้างานขุดไม่หมดอ่ะ เจ ซี บี ได้มาครับแต่ถ้างานขุดหมดเดี๋ยว เจ ซี บี ไม่ไม่น่าจะได้มาครับท่านผู้ชมน่าจะได้ออกงานอื่นนะครับท่านผู้ชมครับนะ โอเคนะชมโอ้ยพวกเทปูนี่ผมว่าคิดว่าผมน่าจะได้ไปทำนอกรอบอ่ะท่านผู้ชมไม่น่าจะได้มาทำให้เห็นละ น่าจะได้ทำนอกรอบอ่ะอาจจะเห็นนิดๆหน่อยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมคงไปทำนอกรอบโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ส่งท้ายกันนะครับท่านผู้ชมครับบุ้งกีสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับกูพูดอะไรวะเนี่ย บุ้งกีสุดท้ายแน่นอนครับวิดีโอนี้ต้องเห็นแน่นอนครับว่าบุ้งกีสุดท้ายเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราต้อง เดินทาง ขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับไปครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมได้ไปทำฟาร์มนอกรอบมาจนถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราอยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมสำหรับ งานตัวนี้ครับโอ้โหก็เอาใจช่วยกันเนาะ เจ ซี บี ไปงานหน้าครับผมเพราะณวันที่อัดนี่คือวันที่สิบแปดนะท่านผู้ชมโอ้โหแม่งอาร์มบูมบูมไม่ถึง เอ่อ เจ ซี บี มันออกสิบแปด สามทุ่มนะครับนะ ประมาณสามทุ่มนะครับ สามสี่ทุ่มนู่นแหละ นะครับผมเหมือน construction อ่ะแม่งเลยไปสี่ทุ่มนู่นอ่ะ บอกว่าจะออกสามทุ่มแม่งแต่ไม่ออกออกไม่ออกสี่ทุ่มผมก็ต้องไปได้ไปอัดคลิปสี่ทุ่มอะไรครับเนี่ยฮัลโหล นี่เลยมันต้องพ่อหนุ่มบทนี้คือข้างล่างอาจจะมืดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เอ่อ มันไฟผมพังครับผมยังไม่ได้ซื้อไฟใหม่ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมซื้อไฟใหม่ก่อนนะ ท่านผู้ชม ไฟ ยู เอส บี แหละ เดี๋ยวเราไปหาที่โลตัสดูนะครับผม <laughs> ยังไม่ได้ไปเลยครับผม เออไม่รู้จะมีหรือเปล่านะท่านผู้ชม อืดโอเค เดี๋ยวจะหาใน Lazada ดู บุ้งกีสุดท้าย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไปครับไปเดี๋ยวไปเทดินเทดินเทไหนดีวะ เทแถวๆนี้แหละโอ้โหมันจะจบแล้วเนี่ย บุ้งกีสุดท้ายบุ้งกีสุดท้ายบุ้งกีสุดท้าย เป็นงานที่แบบว่าบุ้งกีสุดท้ายนะครับงานบุ้งกีนะครับผม เทไหนดีวะเทแถวๆนี้แล้วกันเนาะขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตเลยแล้วกันนะขออนุญาตนะเจ๊นะขออนุญาตเทดินนะเจ๊นะ ขออนุญาตเทหน้าลิฟต์เลยแล้วกันนะผม ขออนุญาตเลยนะ โอ้ยแม่งไปโดนตัว reset เฉยโอเค โอ้โหดูกองดินดิไม่เราทำมานานมากเลยนะ คือหน้างานแต่ละหน้างานแบบ มันแทบไม่ซ้ำกันเลยนะทุกคนผมผมคุณผู้ชมว่าไหม ที่ผมทำมาเนี่ยไม่ มันมันเปลี่ยนหน้างานไป ไปแบบสิ้นเชิงเลยนะมันน้อยมากนะที่หน้างานจะซ้ำกันนะถือว่าเกมนี้คือทำแบบได้แบบ ไม่น่าเบื่อดีอะเนาะ มันหน้างานมันต่างกันมากเลยอะมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวก็หนึ่งร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินรถขุดลงแล้วก็กลับ เอารถออกแล้วเดี๋ยวดูงานมัน reset กันนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะพามาทำงานต่อไปนะครับ อ่ะลุยกันเลยลุยกันเลย ลุยกันได้เลยลุยกันได้เลย บุงกี้สุดท้าย เก้าสิบเก้าอยู่เว้ยเก้าสิบเก้าอยู่เว้ยกว่าจะได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำไมมันนานจังวะเนี่ยมองภายนอกหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวผมจะเดินลงตรงนี้เลยนะ เดินลงข้างหน้าเลยนะ ตอนมันเสร็จแล้วเนาะ แหม feel มันคนละ feel กับตอนมาเลยวะเนาะ คนละ feel กับตอนบุกี้แรกเลยวะ นะครับผม เราจะได้เงินสี่ล้านนะครับทุกคน เราจะได้เงินสี่ล้านตอนนี้เรามีเงินอยู่สี่ล้านเก้านะครับเราจะได้เพิ่มมาอีกสี่ล้านประมาณสี่ล้านกว่าๆเราจะมีเงินประมาณแปดล้านกว่าๆเลยนะทุกคน เอายังไม่เต็มยังไม่ได้เราจะมีเงินประมาณแปดล้านเลยอ่ะ โอ้ยงัดตูดโอ้โหโทษที ไปครับไป งัดตูดครับเมื่อกี้โทษที โอ้โหพื้นที่เริ่มโล่งแล้วว่ะท่านผู้ชม เทไหนดีวะเทไหนดีวะ เฮ้ย เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมลองถอยขึ้นนี้ดูดิไหนๆก็มันจะจบแล้วเนาะ ลองลงเลือนดูหน่อยเนาะท่านผู้ชม อะไรอ่ะไม่มีแรง เฮ้ย เออไม่มีแรงได้ไงวะเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาผมลองถอยขึ้นนี้ดูดิมันจะขึ้นไหวปะ เออเดี๋ยวโอ้โหขึ้นไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมลองเอารถขุดขึ้นมาปิดปิดปิดงานตรงข้างบนนี้เนาะท่านผู้ชมเอาแคท เอาแคทขึ้นไปปิดงานข้างบนนี้แล้วกันเนาะ เทดินก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้ถังอันนี้มันไม่น่าจะมาวางไว้ตรงนี้นะ สวัสดีครับเจ๊ พื้นที่ตรงนี้น่าจะสร้างเป็นอะไรสักอย่างเนาะไม่น่าปล่อยโล่งเลยเนาะ ดับไม่ได้ เที่ยวละห้าพันอะ เฮ้ยเงินเฮ้ยอีกเที่ยวหนึ่งก็ครบห้าล้านแล้วนี่ว่า เงินเราอะใช่ปะ เงินเรามีเก้าพันเจ็ดแล้วเนี่ย นี่ เสียงแต่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะผมชอบนะผมชอบที่มันดังแป๊กแป๊กอ่ะอันนี้มันโป๊กโป๊กมันมัน ผมว่าโทนเสียงมัน โทนเสียงมันแบบมันแปลกๆอ่ะ มองภายนอกน้อยเก้าสิบเก้าแล้ว คันเที่ยวนี้คิดว่าร้อยไหมท่านผู้ชม เที่ยวนี้คิดว่าร้อยไหม เที่ยวนี้คิดว่าร้อยไหมท่านผู้ชม เฮ้ยยังเป็นร้อยเลยว่ะ ยังไม่ร้อยเลยยังไม่ร้อยเลยบุ้งกี่นี้ร้อยเถอะฮึบฮึบโอ้โหไม่ร้อยอ่ะ เฮ้ย บุ้งกี่นี้แน่นอนร้อยแน่นอนฮึบฮึบร้อยโอ้ยเป็นร้อยสักทีวะ ถอยต้องถอยอีกแล้วเดี๋ยวนี้ บุ้งกี่นี้ร้อยหนึ่งร้อยแม่งไม่ร้อยอีกโอ้โห ตักจะมาร้อยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาอีกคันหนึ่งดีกว่าเว้ย ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอามาอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมวิ่งคู่เลยแล้วกันนะคุณผู้ชม วิ่งคู่เลย แม่งไม่ร้อยสักทีอะไรวะเนี่ย คันนี้เปลี่ยนสีแบบสวยมากเลยเนาะตอนแรกมันเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันอะสีเหมือนกันกับคันเนี้ย นะครับผมแต่นี่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าๆโอ้โหสวยจัดเลย ชอบเลยอะ เออเราไม่เคยวิ่งดำคู่สักทีเลยว่ะ ร้อยนะร้อยเถอะนะร้อยเถอะนะ เออร้อยไหมร้อย ร้อยร้อยไม่ร้อยไม่ร้อย ร้อยไม่ร้อยร้อยไม่ร้อยโอ้โหร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาให้ครบหนึ่งเที่ยวนะครับ ให้ให้เต็มให้เต็มกระบะไปเลย หนึ่งร้อยแล้วท่านผู้ชมหนึ่งร้อยแล้วยูฮูเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับงานขุดงานนี้ รอรับเงินสี่ล้านกับกล่อมได้เลย ฮ่าฮ่า รอรับเงินสี่ล้านกับกล่อมได้เลย เยี่ยมเดี๋ยวรอรับสี่ล้านกล่อมๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอารถออกนะครับ สี่ล้านเท่าไหร่วะสี่ล้านสามใช่ปะ ดูดิ อ่าอู้สี่ล้านสามเจ็ดหมื่นอ่ะโอ้โห ขุดแค่ขุดอย่างเดียวนะเราได้เงินโคตรเยอะเลย งานขุดครับงานขุดเป็นอะไรที่ได้เงินเยอะที่สุดแล้วงานขุดกับงานลาดยางนะครับ ได้เงินเยอะสุดกับกว่างานอื่นนะท่านผู้ชม ไป งานขุดกับงานลาดยางอ่ะได้เงินได้ได้ตังค์เยอะสุดโอเคเดี๋ยวเรารถออกเลย ไปไป โอ้โห อารมณ์ดีเฮ้ยสรุปว่า เจ ซี บี ไม่ได้มานะครับแต่ถ้ามีงานขุดงานยกงานอะไรเดี๋ยวจะมานะท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ว่าเราผมขายดินให้มันให้มันครบห้าล้านก่อน เอ้ยเบงยังไม่ครบโอ้โห ครบห้าล้านแล้วเงินมีครบห้าล้านแล้ว เฮ้ยโอ้โหเงินมีครบห้าล้านแล้วครับ ห้าล้านนะครับพันอ่ะท่านผู้ชม เงินมีครบห้าล้านแล้วทีนี้ก็ทยอยรถออกแล้วครับผม ทยอยรถออกได้เลย โอ้เงินเรามีครบห้าล้านแล้วเว้ย โอ้ห้าล้านหนึ่งหมื่นแล้วเว้ย ขายดินสองเที่ยวแม่งได้เป็นหมื่นอ่ะได้หมื่นกว่าเออคิดดูรวยขนาดไหนอ่ะ เดี๋ยวรีบแฮออกนะครับอันดับแรกไป ย้ายรถออกก่อน ตามจริงย้ายรถออกเรา เราเขาเรียกว่า ให้เด็กออยเลอร์มาย้ายออกก็ได้นะ การย้ายรถออก ขึ้นไหวปะเนี่ย โอ้ทำไมมันอืดอย่างนี้วะเนี่ยเร็วๆหน่อยดีงานมาเสร็จแล้วเนี่ย เออ ผมดูเดี๋ยวดูกันนะว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ทางไหนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผม อยู่อยู่ตั้งแต่เริ่มอ่ะตั้งแต่บุ้งกีแรกยันบุ้งกีสุดท้ายอ่ะ นะครับผม ยอดจริงๆ ใช้ผมใช้รถขุดเอาจริงๆนะใช้คันเดียวนะ แต่ว่าแอดลาสก็มาช่วยแต่งนิดๆหน่อยๆนิดเดียว <laughs> ไม่ได้มาแต่งอะไรเยอะเลยหลักๆคือแคทล้วนๆครับผม ลิปแฮร์ก็มานิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยหลักๆคือแคทเนี่ยผมโยนขึ้นเนี่ย แม่งโคตรเหนื่อยเลยแล้วสวิงรถสวิงช้าๆ แม่งเหนื่อยจัดๆอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยแต่ผมชอบเวลาอ่าแอดลาสมันเดินอ่ะโคตรฟินอ่ะท่านผู้ชมดูดิไปแท็กมันฟินดีอ่ะ ไว้แท็กมันฟินดีเนาะ ชื่อโอเคไปลอยไปลอย สำหรับ ดี แอล ซี มันจะพูดไม่ได้ดิ <laughs> เพราะว่าผมพูดหลังเอ่อคือวิดีโอนี้ออก ก็คือมันจะเป็น หลัง เจ ซี บี ออกไปแล้วอ่ะเนาะ ตอนนี้คือตอนนี้ผมยังไม่ทราบราคาของ เจ ซี บี นะครับท่านผู้ชม เขาอาจจะปล่อยมาราคา ห้าร้อย หกร้อย ยังไงผมก็ต้องซื้ออ่ะเนาะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ผมชอบที่สุดแล้วอ่ะ นะครับผม โอเคครับผมคันสุดท้ายครับท่านผู้ชมคันสุดท้ายนะครับแล้วก็เวลาหมดพอดีเนาะ เดี๋ยวขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นกองดินกองนี้เลยนะครับไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะ อันดับแรกต้องเอาลงก่อนนะครับผม ลงมันตรงนี้แหละนะครับผม บุ้งกีสุดท้ายโอเคป่ะเดี๋ยวลงตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไม่ต้องขออภัยด้วยในความมืดนะสำหรับจอยนะเดี๋ยวอีกสักประมาณ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์หรอกเดี๋ยวจะมีไฟมาแล้วหรืออาจจะหนึ่งอาทิตย์ก็ได้นะครับผม เพราะว่าไฟผมมันพังครับผมยังไม่หาซื้อเลย จืบ ชันๆอย่างนี้เลยลงมันไม่เป็นไรหรอกนะครับผม ไป ครับ โอ้ค่อยๆนะท่านผู้ชม โอ้ ท้องติดเหรอ โอ้ท้องติดอันตรายนะ โอเคลงหูลงนิ่มๆเลยว่ะ โอ้โล่งดีเนาะท่านผู้ชมมันโล่งดีว่ะ เสร็จเรียบร้อยครับบุ้งกีสุดท้าย ทำไมผมถึงเรียกบุ้งกีสุดท้ายกันเหรอเพราะว่าเป็นบุ้งกีที่สุดท้าย อ่าคือภารกิจเราทำให้ภารกิจมันแค่ถึงร้อยเท่านั้นเองครับเราไม่จำเป็นต้องขุดไปหมดนะ แต่ถามว่าเราขุดไปหมดได้ไหมได้ครับคำตอบคือได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าผมไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วจ้า เพราะแค่นี้ก็เยอะมากพอแล้วนะครับผม เอาละผมจะขึ้นตรงนี้ไปเพื่อไปปิดงานตัวนี้นะครับ ขึ้นได้เปล่าวะเนี่ย ลงยังลงได้เลย โอ้ชันอยู่นะเนี่ยผมว่าไม่ชันชันอยู่นะ ชันอยู่นะ ใกล้ออกแล้วใกล้หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โห โอ้โหเขาวางแผ่นอะไรให้วะเนี่ย เอาเขาบอกให้เอาแคทออกว่ะ อ๋อ อ๋อตรงนี้เขาต้องทำเป็นที่โล่งๆว่ะ <laughs> เหมือนเอาแคทมาโอ้โห แล้วผมจะเอาออกยังไงวะเนี่ย <laughs> เออ ยกขาอย่างนี้เหรอโอ้ยโอ้ย ยกมาอย่างนี้เหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาหล่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะโอ้โหทะลุเลยว่ะโอ้ซื้อของว่ะท่านผู้ชม โอ้โหไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะวิดีโอหน้านะโอ้โหเรามีเงินสิบล้าน โอ้ เลเวลยี่สิบสองนะผมมีเงินสิบล้านนะท่านผู้ชม โอ้ผมมีเงินสิบล้านครับเจอใหม่ครับวิดีโอหน้าเดี๋ยวพาไปซื้อของเนาะเอามาเทปูน เทปงเทปูนผมมีเงินสิบล้านนะท่านผู้ชมมีได้เขามีโบนัสให้ด้วยนะ สุดยอดเจอใหม่ครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับสิบหกนาทีแล้ว